สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในวันนี้นะครับ ทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะมาคาดหมายลักษณะอากาศของประเทศไทยราย 3 เดือน คือเดือนมีนาคม 2564 จนถึงเดือนพฤษภาคม 2564 จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยออกมาประกาศนะครับในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 โดยคาดหมายลักษณะอากาศในระยะเวลา 3 เดือนนี้นะครับ คาดว่า ในช่วงเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคม 2564 ปริมาณฝนโดยรวมทั้งประเทศไทย ส่วนใหญ่จะสูงกว่าค่าปกติประมาณ 20% ยกเว้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีปริมาณฝนโดยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ10%โดยภาคเหนือจะมีปริมาณฝนโดยรวมประมาณ 290-370 มิลลิเมตร ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ 277 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณฝนโดยรวมนะครับประมาณ 340 จนถึง 430 มิลลิเมตร ซึ่งค่าปกตินะครับอยู่ที่ 321 มิลลิเมตร ส่วนภาคกลาง ปริมาณฝนโดยรวมอยู่ที่ 270-350 มิลลิเมตร ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ 256 มิลลิเมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปริมาณฝนโดยรวมอยู่ที่ 360 จนถึง 460 มิลลิเมตร ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ 355 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกประมาณ 400-500 มิลลิเมตร ค่าเฉลี่ยปกติอยู่ที่ 385 มิลลิเมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ 300-370 มิลลิเมตร ค่าปกติอยู่ที่ 300 มิลลิเมตร และภาคใต้ฝั่งตะวันตกประมาณ 570-670 มิลลิเมตร ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ 559 มิลลิเมตร สำหรับอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยของประเทศไทยจะต่ำกว่าค่าปกติประมาณ 0.5 องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยทั้งประเทศ 33 จนถึง 35 องศาเซลเซียส ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ 34.8 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยของประเทศไทยจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อย โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยทั้งประเทศ 23-25 องศาเซลเซียส ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ 24.5 องศาเซลเซียส ในเดือนมีนาคม 2564 คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกติ ยกเว้นบริเวณภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีปริมาณฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติประมาณ10%โดยจะมีปริมาณฝนโดยรวมตามภาคต่างๆดังนี้ ภาคเหนือประมาณ 20-30 มิลลิเมตร ภาคกลางประมาณ 20-40 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ 30-50 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ 50-80 มิลลิเมตร และภาคใต้ฝั่งตะวันตกประมาณ 80-110 มิลลิเมตร โดยอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยจะมีค่าต่ำกว่าค่าปกติเล็กน้อย โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 34-36 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 23-25 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-35 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 23-25 องศาเซลเซียส เดือนเมษายน คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมของประเทศไทยส่วนใหญ่จะสูงกว่าค่าปกติ20%โดยจะมีปริมาณฝนโดยรวมตามภาคต่างๆดังนี้ ภาคเหนือและภาคกลางจะมีปริมาณฝนโดยรวมประมาณ 70-100 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 90-120 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ 100-130 มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกประมาณ 170-210 มิลลิเมตร และภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ 80-110 มิลลิเมตร โดยอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยจะมีค่าต่ำกว่าค่าปกติประมาณ 0.5 มิลลิเมตร โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 35-37 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้จะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-35 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 องศาเซลเซียส เดือนพฤษภาคม 2564 คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะสูงกว่าค่าปกติประมาณ20%ของพื้นที่ เว้นแต่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีปริมาณฝนโดยรวมสูงกว่าค่าปกติประมาณ 10% ของพื้นที่ โดยจะมีปริมาณฝนโดยรวมตามภาคต่างๆดังนี้ ภาคเหนือประมาณ 190-230 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 200-250 มิลลิเมตร ภาคกลางประมาณ 160-200 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ 240-290 มิลลิเมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ 140-180 มิลลิเมตร และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประมาณ 300-370 มิลลิเมตร โดยอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยจะมีค่าต่ำกว่าค่าปกติประมาณ 0.5 องศาเซลเซียส โดยประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 33-35 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 32-34 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 24-26 องศาเซลเซียส สำหรับข้อมูลที่ใช้สนับสนุนการคาดหมายลักษณะอากาศราย 3 เดือน อยู่ในรายละเอียดตามตารางที่ 1 และตารางที่ 2 ที่โชว์อยู่ณขณะนี้นะครับ โดยลักษณะอากาศของประเทศไทยจากค่าเฉลี่ยในคราบ 30 ปี พุทธศักราช 2524 จนถึงพุทธศักราช 2553 ในเดือนมีนาคม มีอากาศร้อนอบอ้าวและแห้ง ความชื้นในอากาศมีน้อย และมีอากาศร้อนจัดเป็นบางวัน โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบน ความร้อนเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นลมใต้ แต่ในบางช่วงอาจจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปะทะ กับมวลอากาศร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทย ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งพายุฤดูร้อนมักจะเกิดในช่วงเวลาสั้นๆ เป็นระยะเวลาแคบๆ แต่จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้แบบเฉียบพลัน และจะมีความรุนแรงถึงขั้นทำให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้ ส่วนในเดือนเมษายนเป็นเดือนที่อบอ้าวที่สุดในรอบปี โดยเฉพาะบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งมักจะมีอุณหภูมิและมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์แผ่รังสีตั้งฉากกับพื้นที่ของประเทศไทย ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นสำหรับฝนในเดือนนี้โดยทั่วไป จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาในทุกภาคของประเทศ ส่วนเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงเวลานะครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน ปกติสภาวะอากาศในระยะครึ่งแรกของเดือนจะยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป และมักจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนได้ในบ่อยครั้ง และในบางครั้งอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ด้วยจากอิทธิพลของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ส่วนระยะครึ่งหลังของเดือนซึ่งเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนนะครับอุณหภูมิจะลดลงและจะมีฝนตกชุกเพิ่มมากขึ้น โดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนร่องความกดอากาศต่ำที่พาดผ่านบริเวณประเทศมาเลเซียก็จะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้และภาคกลางของประเทศไทยตามลำดับ นอกจากนี้อาจจะมีพายุไซโคลนก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลอันดามันหรืออ่าวเบงกอล แล้วเคลื่อนเข้ามาใกล้หรือเคลื่อนเข้ามาสู่ทางด้านตะวันตกของประเทศไทยได้ ข้อควรระวังนะครับในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน มักจะเกิดพายุฤดูร้อนได้ในบ่อยครั้งโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนและเรือกสวนไร่นาได้ ส่วนในช่วงปลายเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลอันดามันซึ่งอาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและพายุไซโคลนได้ โดยจะมีการเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนไปทางด้านตะวันออก และอาจจะเข้าใกล้บริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้บริเวณด้านตะวันตกของทั้งภาคเหนือและภาคกลางรวมทั้งภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการและกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ